การเปิดหน้าร้านสำหรับเน่เลยคือคือภาระเลยดีกว่า วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วอะเอาจากเราตื่นเช้ามาเราจะสั่งข้าวเงี้ยสมัยก่อนก่อนที่มีโควิดนะครับเราจะต้องเอ้ยออกไปกินข้าวนู่นนี่นั่นกัน แต่เนี้ยเราเปิดโทรศัพท์
อืม
เฮ้ยวันนี้กินอะไรดีร้านไหนดีตึ๊ดตึ๊ดเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยกาแฟมันก็น่าทำแบบนี้ได้ เราอยากจะส่งกาแฟดีๆ ไปให้ถึงทุกคนที่หน้าบ้านโดยที่ทุกคนไม่ต้องออกมาบ้านเพราะในเมื่อวิถีชีวิตมันเปลี่ยน
สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้พามาคุยกับเจ้าของร้านอาหาร แต่ผมจะพามาคุยกับรุ่นน้องผมคนหนึ่งที่เขาก็มีอาชีพประจำอยู่ แต่เขาก็เลือกที่จะแบ่งเวลามาขายกาแฟผ่านออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันรายได้จากการขายกาแฟของเขาแซงหน้ารายได้จากเงินประจำไปเรียบร้อยแล้ว หลายคนมาถึงตรงนี้อาจจะยังมีความกลัวอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะทำได้ไหมจากคนที่ทำงานออฟฟิศอยู่ จะแบ่งเวลายังไงเพื่อไปหารายได้เสริม อยากจะบอกว่าไม่ได้ยากเกินไปถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้เรากล้าที่จะลองทำแล้วที่สำคัญเครื่องมือออนไลน์ตอนนี้มันสนับสนุนให้เราสามารถทำแบบนั้นได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นรุ่นน้องผมคนนี้เป็นต้น เขาเริ่มต้นยังไง ปัจจุบันรายได้เขามาจากช่องทางไหนบ้าง และเขาทำยังไงให้ร้านเขากลายเป็นที่รู้จักเดี๋ยวเราไปเจอกับเขากัน
แรกเริ่มเลยก็ทำอาชีพดูแลศิลปิน คือมันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราทำอาชีพนี้มานานแล้ว แล้วก็เพื่อนก็มาชวนว่าเอ้ยทำคาเฟ่กันไหม ก็เลยได้มีโอกาสลงไปทำคาเฟ่ หุ้นกับเพื่อน เปิดคาเฟ่ที่ปากช่อง เปิดคาเฟ่ก็ดีเลยครับ ก็ก็ดีเลยแต่ว่าพอดีเราแบบเจ้าของที่ก็อยากได้ที่คืน ใช่ครับ เราก็เลยต้องอ่ะระหกระเหินกลับกลับมากรุงเทพ กลับมากรุงเทพก็พอเรามี
อืม
skill แล้วอะเป็นบาริสต้าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไปยืนอยู่ร้านของรุ่นพี่ก่อนโควิด ก็ดีมาก ก็ทุกอย่างโอเค พอโดนโควิดไปก็ตามสภาพครับ ยืนไม่ไหวอะมันก็ยื้อกันมานานแล้วเนาะสองปีสามปีแล้ว
อืม
ก็ยื้อกันไม่ไหว สุดท้ายร้านก็ต้องปิดไป มันเริ่มมาจากตอนที่เราทำกาแฟ และทีเนี้ยทุกวิธีการสกัดกาแฟครับ มันมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ เป็น drip หรือเป็นอะไรเงี้ยครับ จนวันหนึ่งเราก็เลยแบบเฮ้ยเราอยากกิน cold brew เราอยากลองทำ cold brew ดูอะไรเงี้ยเหมือนเราเราอิ่มตัวกับทุกวิธีการสกัดละเราก็เลยลองมาทำ cold brew ดูพอเราทำออกมาเฮ้ยมันมันกินได้นะ มันน่าจะเหมาะเหมาะกับเมืองไทยอ่ะที่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วใช่ไหมครับได้กิน cold brew ไปมันจะสดชื่นเพราะว่าด้วย character ของ cold brew มันมันกาแฟมันจะนวลกว่า มันจะไม่ขมบาดคอเหมือนกดออกมาจากเครื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือคนที่เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยจะกินพวกนี้ง่ายเพราะมันไม่มีกรดเพราะมันไม่ได้ถูกความร้อนสกัด มันใช้ความเย็นสกัด
แล้วทำไมพอส่งกลับถึงบ้านเนี่ยจะต้องมีแพคเกจจิ้งที่มันสวยดูดีขนาดนี้อะทำไมถึงเราถึงลงทุนตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นต้นทุนที่เยอะพอสมควร
เราแค่รู้สึกว่า ของอะครับพอเราไม่ได้สื่อสารกับเขาแบบอย่างเงี้ยเหมือนผมกับพี่ต่อตอนเนี้ยเพราะฉะนั้น product มันจะต้องแบบบอกตัวมันเองในทุกอย่างผมพยายามใส่รายละเอียดว่ามันมาจากที่ไหนอะไรรายละเอียดทุกอย่างเท่าที่ผมจะใส่ลงไปได้ผสมยังไงแม้แต่ในเนี่ยครับข้างหน้าผมก็จะบอกเลยว่ามันควรผสมกับอะไรมันจะไม่เหมือนกันนะครับทุกตัวเพราะผมรู้สึกว่าพอเขาได้ไปปุ๊บมันคือใช้งานได้เลยไม่ต้องถามอะไรแล้วอ๋อโอเคชัดเจนคือจบ product มันต้องขายตัวเองได้ด้วยครับเพราะเราไม่มีโอกาสสื่อสารกับเขาแบบคือหน้าร้านอ่ะเราก็จะได้สื่อสารกันอย่างนี้ face to face แต่ว่าตอนนี้ product มันต้องขายตัวเองผมก็เลยรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างให้มันแบบคือเดี๋ยวนี้มันรูปรสกลิ่นเสียงครับพอเห็นก่อนพอเห็นแล้วเขาก็ต้องแบบรู้สึกเฮ้ยอยากได้จังเลยอะไรเงี้ยพอแบบซื้อมาปุ๊บเอ้ยกินรสชาติได้เงี้ยมันมันก็คือต้องบวกบวกกันไปทุกอย่างคือถ้า กาแฟเราโอเครสชาติถูกจริตเขาจริงแต่ packaging มันไม่สวยอ่ะ พี่ต่อบางทีเขาก็อาจจะแบบ ไม่อยากซื้อซ้ำก็ได้ครับแต่เอ้ยพออย่างเงี้ยมันก็แบบเขาอยากเอ้ยซื้อไปฝากคนอื่นได้ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าฉลากสีดำก็จะเป็นบราซิลลาวครับก็จะเป็นพวก
อืม
nutty ก็คือไม่เปรี้ยวอ่าเป็น medium to dark ก็ยังไม่ถึงกับ เข้มมากก็เข้มในระดับหนึ่งเข้มเข้มดั่งใจที่ผมอยากให้เป็นละก็คือไม่เปรี้ยวละก็คือมีความเป็นช็อกโกแลต nutty คาราเมลครับแล้วผมก็ออกตัวที่สองมาเป็นสีขาวเป็น single origin เป็นกัวเตมาลาแต่มันก็จะไม่ได้เปรี้ยวมากเนื่องจากระดับการคั่วมันเป็นแบบอ่า light to medium มันก็จะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวสดชื่นนะครับเปรี้ยวแบบ citrus ครับแล้วก็ออกมาเป็นตัวที่สามตัวที่สามจะเป็นวาไรตี้หน่อยๆเป็นโคลอมเบีย rum barrel เป็นการเอาเม็ดกาแฟลงไปหมักในถังเหล้าถังที่เคยใช้หมักเหล้าดีกว่าครับมันทำให้กาแฟเนี่ยดูดดูดกลิ่นมาดูดกลิ่นเหล้าดูดกลิ่นอะไรพวกนี้มาพอมาชงมันก็จะได้แบบรสชาติที่แบบมีกลิ่นเหล้าเป็นกาแฟที่มีกลิ่นเหล้าหอมแต่ว่าตัวเนี้ยดีตรงเจ๋งตรงที่ว่าแบบมันมันกินได้สองแบบถ้าผสมน้ำเป็นอเมริกาโน่ครับรสชาติมันจะออกเป็นเปรี้ยวแล้วตามด้วยกลิ่นวิสกี้ครับแต่ถ้าใส่นมน้อยปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือน
อืม
rum raisin อ่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวตัวล่าสุดที่ออกมาสีชมพูก็คือออกมาต้อนรับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็คือเป็นเอธิโอเปีย blend กับบราซิลแต่ด้วยเป็น process แบบเดี๋ยวนี้มันมี process กาแฟแบบพิเศษเยอะแยะมากมายอันนี้เขาเรียกว่า process แบบ ซี เอ็ม ก็คือ Carbonic Maceration นะครับก็เลยแบบดึงรสชาติที่ซับซ้อนของกาแฟมันออกมาได้อีกมันก็เลยออกออกมารสชาติเหมือนเหมือนดอกไม้กลิ่นเหมือนดอกกุหลาบอะไรเงี้ยครับใช่ที่ชัดเจนอะไรเงี้ย
พอออกมาทำที่บ้านครบแปดเดือน
ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ถามว่าก็พออยู่ได้ครับต่อก็อยู่ได้เลยแหละต่อเดือนก็อยู่ประมาณที่ เจ็ดหมื่น ครับ
ก็คือหักต้นทุนหักทุกอย่างแล้วก็เหลือ
ก็ก็ยังเหลือครับก็ยังเหลือให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้ครับก็ยังเหลือแบบครึ่งๆประมาณอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยก่อนตอนมีหน้าร้านอ่ะมันจัดการยากง่ายกว่ากันยังไงแบบไหน happy กว่ากัน
จริงๆมันมัน happy คนละแบบต้องบอกงี้แต่ว่าในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปอะแบบนี้มันต้อง happy กับเราที่สุดเราถึงต้องกลับมาทำการตลาดออนไลน์ความมีหน้าร้านอะมันก็ได้สื่อสารได้พูดคุยมันเกิด community ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่พออย่างเงี้ยมันมันมันยากตรงที่ว่าถ้าเราพลาดพลาดแล้วคือพลาดเลยถ้าเราสื่อสารได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยครับถ้าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำอะก็คือแบบเอ๊ะฉันไม่ถูกจริตอะอ่ะก็มันก็อาจจะพลาดไปเลยเราอาจจะเสียลูกค้าไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็คือย้อนกลับมาที่ผมต้องทำทุกอย่างให้มันดูแบบสวยงามก็เพราะเพื่อเราอยากสื่อสารกับลูกค้าให้เข้าใจด้วย product ของเราในทีเดียว
ช่วงแรกเราทำการตลาดยังไงให้คนรู้จักอะ
ความโชคดีของผมคือด้วยเราทำงานสมัยก่อนด้วย connection ในการทำงานของเราที่ก็คือรู้จักคนเยอะประมาณนึงก็บอกทุกคนว่าเอ้ยเราทำแบบนี้ตอนแรกเริ่มต้นแบบนั้นครับแล้วก็ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางที่มันจะทำได้แหละสำคัญมากก็คือร้านทุกร้านต้องต้องลงไปอยู่ในออนไลน์ถ้าร้านคุณไม่อยู่ในออนไลน์เท่ากับร้านคุณเจ๊งแล้วเลยดีกว่าครับตอนนี้คือมันมันสำคัญมากจริงๆครับทุกช่องทางเนี่ยมันมันเป็นการตลาดที่เราแบบแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยคือทุกคนทุกคนมีสื่ออยู่ในมืออยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าคุณแค่บอกให้คนเขารับรู้ว่าคุณทำอะไร
อืม อืม
ผมเชื่อว่ามันมันจะมีคนอะยังไงก็ต้องเห็นไม่มากก็น้อยยังไงก็ต้องเห็นสิ่งที่คุณกำลังทำแล้วมันเนี่ยครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่บอกต่อออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คาดหวังกับ Barichtae ยังไงบ้างหลังจากนี้
ก็คาดหวังจะกลับไปเปิดร้านเหมือนเดิมครับในวันที่สถานการณ์ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มมีลูกค้าประจำที่อยู่ไกลหรืออะไรเงี้ยก็คือที่แบบเอ้ยพี่ไม่เปิดหน้าร้านเหรอหรืออะไรเงี้ยคืออยากมากินที่ร้านหรืออยากอะไรเงี้ยเพราะเหมือนกาแฟมันคือมันคือมันคือวิถีที่คนต้องมาแบบมานั่งกินที่ร้านมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะต้องเปลี่ยนไปด้วยด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างการได้ทำร้านกาแฟครับมันเหมือนแบบมันมันได้เจอผู้คนมันได้อะไรเงี้ยมนุษย์มันคือสัตว์สังคมเนาะสุดท้ายแล้วอะวัดจากตัวเองอะก็ยังอยากกลับไปยืนมีหน้าร้านได้พบเจอกับผู้คนอะไรเงี้ยคือคือการชงอยู่บ้านอะมันมันมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังอยากไปเจอความสนุกได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันแบบตัวต่อตัวตาต่อตาอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
จะเห็นว่าวิกฤตโควิดที่เต้เจอก็ไม่ได้ต่างจากพวกเราทุกคนที่เจอสิ่งที่เต้เลือกทำเต้ไม่ได้หนีปัญหาแต่เต้เลือกที่จะวิ่งเข้าหามันแล้วพยายามสร้างโอกาสจากทุกสิ่งที่ตัวเต้เองมีอยู่สิ่งที่ทำให้ผมเลือกจะมาคุยกับเต้วันนี้เพราะอยากให้เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆกับคุณผู้ชมทุกคนที่กำลังท้อแท้เจอกับวิกฤตหรือพนักงานประจำที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะอาชีพเรายังจะมั่นคงได้อีกไหมเงินเดือนที่เรามีอยู่จะถูกลดหรือเปล่าซึ่งการที่เราออกมาหารายได้เสริมหรือสร้างตะกร้าใบที่สองของเราขึ้นมาเนี่ยแน่นอนมันจะทำให้เวลาส่วนตัวเราหายไปอาจจะทำให้เวลาเที่ยวเล่นเราหายไปอาจจะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นแต่มันก็อาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ไม่แน่นะมันอาจจะมากกว่าเงินประจำที่เราทำอยู่แล้ววันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นธุรกิจหลักเราในอนาคตก็ได้